โอ้ย
บรรยากาศน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ย
จะมาไหมเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย วังเวง
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วงล่าท้าผีเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นึกว่าอะไรอะ
ความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ย โอ้โห นี่เงียบๆสิลิตัส เฮ้ย หวังว่าคงไม่มีใครได้ยินนะแต่ว่าจากนี้ไปนายห้ามอ้าปากเลยได้ยินไหมฮะ ทำหน้างงอีกถ้าพ่อฉันจับได้ว่าเลี้ยงเป็ดเอาไว้ในห้องแล้วก็ ตายแน่ นายจะปลอดภัยถ้าอยู่ในนี้แต่ว่าห้ามออกไปไหนแล้วก็ห้ามส่งเสียง เข้าใจเปล่าฮะ ดื้ออีก ราตรีสวัสดิ์ วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหรรษทานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก ไม่มีทางอื่นแล้วเหรอคะ
ฮะ
ไม่มีจริงๆ
เฮ้ย
แล้วเราจะทำยังไงล่ะคะ
เราทำทุกทางเพื่อให้ยอดขายคุกกี้เพิ่มขึ้น แต่มันยากเกินกว่าที่จะแข่งกับบริษัทใหญ่ๆได้นะ พวกเขามีเงินทุนมหาศาลทำโฆษณา ยอดขายเขาก็พุ่งขึ้นทุกวัน
คุณคิดว่าเขาจะปลดคุณเหรอคะ
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ยอดขายเดือนนี้ต่ำที่สุดในรอบปีเลย และถ้าเจ้านายเรียกผมไปคุยวันพรุ่งนี้ แล้วถ้าเขาจะไล่ผมออก ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปอ้างแล้ว
แล้วเราต้องทำยังไงต่อคะ คุณต้องหางานใหม่ พวกเราอาจจะต้องย้ายออกจากเมืองซานตาคลาร่านะคะ
ฮะโอ้ยไม่นะ ถ้าเราต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น ฉันจะไม่ได้เจอฟิลิปอีก
คุณพ่อชาล
โอ้
ทายสิคะว่าซิสเตอร์ได้อะไรมา โอ้ขอโทษนะคะคุณพ่อ ซิสเตอร์ทำให้ตกใจหรือเปล่าคะ
ยังโชคดีที่เป็นพ่อ ถ้าเป็นคุณพ่อคามอสอายุท่านขนาดนั้น ป่านนี้ท่านคงได้ไปอยู่สวรรค์แล้ว
ขอโทษนะคะคุณพ่อ พอดีซิสเตอร์เพิ่งได้รับจดหมายจากฟิลิปปินส์นะคะ
จากฟิลิปปินส์ นั่นอยู่ไกลไปพันๆไมล์จากที่นี่เลยนะ
จดหมายจากซิสเตอร์รอลลี่ค่ะ มีรูปภาพด้วยนะคะคุณพ่อ
จากซิสเตอร์รอรี่เหรอ เยี่ยมไปเลย แล้วซิสเตอร์เขียนมาว่าไงบ้างล่ะ
ซิสเตอร์ลอลี่อยากให้เราช่วยสร้างโรงเรียนและหมู่บ้านเล็กๆให้เขานะคะ ใกล้ๆที่ซิสเตอร์เกิด เราจะช่วยเขายังไงดีคะ
บทภาวนาของนักบุญคลาร่าได้เลย ไม่ต้องเป็นห่วงนะซิสเตอร์แมรี่ วันอาทิตย์นี้พ่อจะพูดเรื่องนี้ในมิสซา และตอนที่สัตบุรุษจะกลับบ้านพ่อจะแจกบทภาวนาของนักบุญคลาร่านักบุญประจำหมู่บ้านของเรา พวกเราจะได้ช่วยกันสวดอ้อนวอนขอให้ท่านช่วยให้โครงการของซิสเตอร์รอรี่เป็นจริง และพ่อจะแบ่งเงินที่ได้รับบริจาคประจำเดือนนี้ ส่วนหนึ่งให้ซิสเตอร์รอรี่เพื่อสร้างโรงเรียนด้วย
ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อชาล
ด้วยความเชื่อทำให้พวกเราชาวคาทอลิกเป็นหนึ่งร่วมแบ่งปันความรักและสามัคคีแก่กัน ไม่ว่าเราจะอยู่ห่างกันเพียงใดก็ตาม
ใช่แล้วค่ะ เราต้องขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกคนอย่าลืมสวดวิงวอนขอนักบุญคลาร่าให้ช่วยซิสเตอร์รอรี่ได้รับพระพรดังที่ปรารถนา โรงเรียนนั้นมีความสำคัญมากๆ
ผมทราบครับ เราทุกคนจะช่วยกันสวดวิงวอนของนักบุญครับ
นักบุญคาร่าเป็นผู้ช่วยวิงวอนที่ดีค่ะ
ใช่เลยท่านนักบุญแห่งการสื่อสารท่านเป็นผู้สวดขอพระเจ้าเพื่อให้มั่นใจว่าคำภาวนาและเงินบริจาคของพวกเราไปถึงมือของซิสเตอร์ที่ฟิลิปปินส์ได้
เป็นอะไรไป ลูกดูเศร้าๆนะ
ผมจะไม่สวดขอนักบุญคลาร่าหรอกฮะ
ฮะ ทำไมล่ะ
เพราะว่าผมน่ะขอพรจากพระเจ้าเองได้นี่ฮะ แล้วทำไมผมต้องเสียเวลาสวดผ่านทางนักบุญผู้ศักดิ์สิทธิ์ด้วย บทภาวนาเนี่ยไร้สาระสิ้นดีเลย
หา
ฮะ
เรียนซิสเตอร์แมรี่ พวกเราขอขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือต่างๆ จากชาวคริสตชนในเมืองซันตาคลาร่าผลจากการสวดภาวนาทำให้ทุกอย่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ซิสเตอร์ได้ขอให้ซิสเตอร์ที่อื่นๆในโลก ช่วยสวดภาวนาเพื่อพวกเรา และพวกเราได้รับเงินบริจาคส่วนแรกแล้ว ซิสเตอร์ขอขอบคุณทุกคน และขอให้พวกท่านช่วยกันสวดภาวนาต่อไป ยังมีอีกหลายอย่างที่เราต้องทำ ขอให้พระเจ้าอวยพรมายังท่าน รักและเคารพซิสเตอร์ลอลี่
พ่อครับ ผมไม่ไหวแล้ว พ่อสร้างโรงงานคุกกี้นี้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของพ่อ พ่อวางเส้นทางชีวิตให้กับผม แต่ตอนนี้มันไม่เหลืออะไรแล้ว บริษัทใหญ่เข้าครองตลาดของเรา ผมควรทำยังไงครับ พวกชาวบ้านต่างคิดว่าผมร่ำรวย ถ้าพวกเขารู้ เขาต้องหัวเราะเยาะผมแน่ ผมคงทนไม่ได้ อันที่จริงการตกต่ำที่สุดผลักดันทำให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุด เราต้องเอาคนงานออกครึ่งหนึ่ง เริ่มด้วยหัวหน้าฝ่ายขาย เดือนนี้ผลงานเขาแย่ที่สุด
โอ้ย เงียบๆหน่อยฉันใช้สมาธิอยู่อะนายมองอะไรไม่เห็นเหรอฉันทำบ้านให้นายอยู่นะ ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันทำหน้าต่างให้นายด้วย โอเคฉันทำให้นาย2 บานเลยเงียบๆนะ
ฟิลิป เสียงอะไรน่ะ
ไม่มีอะไรฮะแม่เดี๋ยวผมลงไปครับ นายอยากให้อาหารกลางวันพวกนี้มีเป็ดย่างหรือไง งั้นก็หุบปากให้สนิทเลยเข้าใจเปล่าฮะ ดีมาก
ฟรานซิส บัญชีเป็นไงบ้าง เรายังต้องหาเงินเพิ่มอีกนะ
เงินบริจาคอาทิตย์นี้ พวกเราตกลงกันว่าจะบริจาคเงินทั้งหมดให้กับทางฟิลิปปินส์นะคะ
ผมกับเพื่อนๆสวดขอให้นักบุญคลาร่าช่วยอ้อนวอนพระเจ้าทุกวันเลยล่ะครับ
ดีแล้วงั้นเราควรสวดสายประคำก่อนที่จะเริ่มหาเงินบริจาคกันต่อนะ
ฉันไม่อยากย้ายไปจากซานตาคลาร่า เพื่อนฉันอยู่ที่นี่กันหมดอะ ผมขออนุญาตเข้าไปนะครับ
เชิญเลยมานูเอล เป็นอะไรเหรอหนูดูเศร้าๆนะ นั่งก่อนสิมาเลย
พ่อผมกำลังจะถูกไล่ออกจากโรงงานคุกกี้ แม่ก็ร้องไห้บอกว่าเราต้องย้ายออกจากซานตาคลาร่า ผมไม่อยากย้ายไปไหน
มันไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกทุกอย่างจะดีขึ้นพ่อของหนูเก่งจะตาย หนูสวดให้ท่านทุกวันหรือเปล่าล่ะ
ครับเหมือนที่คุณพ่อสอนผมแต่มันไม่มีประโยชน์ที่จะสวดตอนเนี้ย
อย่าพูดแบบนั้นพระเจ้าคอยรับฟังเราอยู่ตลอดและบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนเป็นพี่น้องของเรา พวกท่านคอยช่วยเหลือพวกเราอยู่เสมอพ่อจะสวดให้พ่อของหนูด้วยและจะขอให้ผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยวอนขออีกทาง แมวหน้ายิ้มหน่อยสิพ่อของหนูคงอยากได้กำลังใจจากหนูนะถ้าพวกลูกๆยิ้มมีความสุขท่านจะได้ไม่กังวลมากกว่านี้ นั่นแหละดีขึ้นเยอะเลย ฟังนะพระศาสนาจักรก็เหมือนครอบครัวหากมีใครคนหนึ่งเป็นอะไรมันก็มีผลต่อคนอื่นๆด้วยก็เหมือนกับตอนที่เราได้ยินเรื่องผู้คนที่ประพฤติตัวตามแบบพระเยซูเจ้าทำให้ทุกคนชุ่มชื่นด้วยความหวังและเป็นแบบอย่างที่ดีให้พวกเราทำตาม นี่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์มานูเอลหนูต้องเชื่อในพระเจ้านะ เชื่อในตัวของพ่อหนูเพราะฉะนั้น หนูจะต้องคอยเป็นกำลังใจให้ท่านพ่อแม่จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของหนูและบรรยากาศในบ้านก็จะดีขึ้นเอง
โอ้ผมเกือบลืมไปเลย นี่ครับเค้กที่แม่ผมทำครับลองชิมดูสิครับ
ขอบใจนะมันดูน่าทานมากเลย อร่อยมากเลยเป็นคัพเค้กที่อร่อยที่สุดเท่าที่พ่อเคยทานมาเลย ช็อกโกแลตเหรอ แม่ของหนูทำอาหารเก่งมากเลยนะ
คุณคงคิดเหมือนกับผมว่ายอดขายเดือนนี้แย่มากๆเลยใช่ไหมครับ
ครับเพราะบริษัทใหญ่ลงโฆษณาและจัดกิจกรรมต่างๆจนครองตลาดของเราหมดเลย
คุณว่าเราควรทำยังไงดีล่ะครับ
คือเหมือนกับที่ผมบอกท่านเมื่อเดือนก่อนล่ะครับ เราต้องผลิตสินค้าใหม่ๆเราจะขายแต่คุกกี้อย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ผมเคยได้ยินเรื่องนี้มาแล้วนะครับและคุณรู้ไหมว่าผมคิดยังไง
ไม่ทราบครับ
นั่นมันคำแก้ตัวของพวกพนักงานขี้เกียจ
แต่ท่านครับเราไม่สามารถแข่งกับบริษัทใหญ่ๆพวกนั้นได้ถ้าเรายังผลิตสินค้าตัวเดียวกับพวกเขาสิ่งที่เราควรทำคือนำเสนอสิ่งใหม่ๆและ
คิดซะว่านายได้วันหยุดยาวแล้วกัน
อะไรนะครับ
ผมบอกว่าคุณถูกไล่ออก
แต่ท่านครับผมทำงานที่นี่มาตลอดชีวิตครอบครัวของผมบ้านของผมทุกอย่าง
นี่ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันยังต้องใส่ฟางที่พื้นอีกตั้งเยอะอะ เอ้า ไม่เหรอ เอ้า ถ้านายไม่รู้ว่าฉันพูดว่าอะไรฉันจะพังบ้านนายซะแล้วนายก็เชิญกลับไปอยู่ที่ปราสาทร้างนั่นฉันไม่อยากอยู่กับเป็ดดื้อแล้ว เฮ้ยนายพูดว่าอะไรอะฮะทำไมฉันต้องรอด้วยอะฮะ เชิญเลยจะไปไหนก็ไปแต่บ้านนี้เป็นบ้านของฉันฉันเป็นคนสร้างมันมากับมือ พ่อคะ แม่คะ หนูรู้แล้วค่ะว่าจะช่วยหาเงินให้ชาวฟิลิปปินส์ยังไง เธอจะขายตุ๊กตาที่เธอสะสมมาเหรอ หืยตลกและพี่ฟิลิปเนี่ย
พอได้แล้วลูกสองคนจะนั่งทานข้าวด้วยกันดีๆไม่ได้เลยหรือไง
ไหนบอกแม่สิอนิต้าว่าจะทำอะไร
คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าเราต้องขอเงินจากใครสักคนในซานตาคลาร่าเราจะขอใครคะ เจ้าของโรงงานคุกกี้ไงล่ะคะ
แต่ว่าอานิต้า
<laughs>
เป็นความคิดที่ดีเลยจ้า แต่หนูก็รู้ว่าเขาไม่เคยบริจาคเงินให้พระศาสนจักร แล้วทำไมเขาถึงบริจาคตอนนี้ล่ะจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่มันก็ไม่มีอะไรเสียหายนี่คะ เพียงแค่ถามอ่ะ
อานิต้าพูดถูกนะแม่
โอเค นี่แผนของแม่นะ เราจะเชิญเจ้าของโรงงานคุกกี้มาทานอาหารเย็นกับเราพรุ่งนี้ เดี๋ยวแม่จะทำอาหารมื้อพิเศษเอง
หนูจะทำเค้กสตรอเบอรี่ให้เองค่ะ
ดีเลยจ้า งั้นก่อนจะถึงเวลานั้นเรามาช่วยกันสวดวอนขอนักบุญคลาร่าให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะ
โอ้ยนักบุญคลาร่าอีกแล้วเหรอ
ท่านช่วยได้นะฟิลิป ถ้าลูกอยากสวดด้วยก็ได้
นายบ้าไปแล้วหรือไง
เสียงอะไรนั่น
ดูสิ ถ้าแม่รู้ว่านายอยู่ในห้องนายแย่แน่นะ
แม่ไม่รู้นะว่าลูกทำอะไรอยู่ แต่แต่งตัวซะ แล้วลงมาทานข้าวเดี๋ยวนี้เลย
ถ้านายทำอย่างนั้นอีก ฉันจะเย็บปากนายซะ ถ้าพ่อกับแม่รู้ว่าฉันมีเป็ดอยู่ในห้อง นายต้องโดนย่างกับมันเทศแน่เลย แล้วฉันก็จะโดนทำโทษด้วย ซึ่งมันจะต้องไม่เกิดขึ้น เข้าใจไหมเจ้าเป็ดจอมป่วน
เชิญเลย เชิญข้างในเลย
สวัสดีครับคุณพ่อคามอส
อรุณสวัสดิ์ฟิลิปพ่อไม่คิดว่าหนูจะมาเช้าขนาดนี้ เดี๋ยวพ่อจะให้ดูว่าตอนนี้พ่อทำอะไรอยู่
คุณพ่อคามอส ผมมีปัญหานิดหน่อยครับ คือผมมีเป็ดครับ
ตกลงลูกมีปัญหาหรือมีเป็ดกันแน่ฮะ
ผมมีเป็ดที่ชอบก่อเรื่องให้ผมอะถ้าพ่อกับแม่รู้เข้าแล้วก็
ก็จริง ขอพ่อคิดแป๊บหนึ่งนะพ่อว่ามันเรื่องเล็กนะ
คุณพ่อคิดว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่นเหรอครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นพ่อขอโทษ คือเวลาที่หนูพูดว่าหนูมีปัญหาพ่อคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ นี่ลูก ถ้าปัญหาทุกอย่างในโลกเป็นอย่างนี้คง
ครับ คุณพ่อพูดถูก
มันนี่สิพ่ออยากให้ดูรูปพระแม่มารีที่พ่อแกะสลัก
คุณพ่อก็เป็นไปกับเขาด้วย
อะไรเหรอ
คุณพ่อก็สวดขอผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ ก็พ่อสวดภาวนาทุกวันเพื่อให้ท่านวอนขอพระเจ้าแทนพ่อไง
ผมคิดว่าคุณพ่อเป็นคนฉลาด ผมไม่คิดว่าคุณพ่อจะเชื่อเรื่องพวกนี้เลย ผมว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือการสวดภาวนาขอพระเจ้าโดยตรง
หนูไม่รู้แล้วว่านักบุญทั้งหลายก็เหมือนพี่น้องของเรา พวกท่านอยู่ในพระหรรษทานของพระเจ้า พวกท่านสามารถอ้อนวอนขอแทนหนูได้ เพราะพวกท่านมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเข้าใจไหม หนูรู้ไหมว่าการสวดขอพระเจ้าผ่านทางผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์หมายความว่าอย่างไง พ่อจะเล่าให้ฟังนะ วันหนึ่งในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในปาเลสไตน์ใกล้กับที่พระเยซูประทับ ได้มีการจัดงานแต่งงานขึ้นยาวนานถึง3 วันเหล้าองุ่นเป็นเครื่องดื่มที่มีความสำคัญต่องานเลี้ยงเช่นนี้มาก หากไวน์หมดงานเลี้ยงจะดำเนินต่อไปไม่ได้ พระแม่มารีเตรียมอาหารสำหรับแขกอยู่ในครัวกับหญิงอื่น เธอเป็นเพื่อนทั้งของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว เธอต้องการให้ทุกอย่างออกมาอย่างดีที่สุด แต่ถึงยังไงปัญหาก็เกิดขึ้นอยู่ดี
เหล้าองุ่นหมดแล้ว
พระเจ้าช่วย สิ่งที่แย่ที่สุดก็เกิดขึ้นจนได้ พวกเขาจะต้องโกรธมากและเรื่องนี้ก็จะถูกพัฒนาไม่หยุดแน่ นี่มันแย่ที่สุดเลย
แล้วหนูรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
พระแม่มารีขอให้พระเยซูแสดงปาฏิหาริย์ครั้งแรกด้วยการเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่น
คุณพ่อพยายามจะบอกอะไรครับ
พระเยซูไม่ได้อยากจะแสดงปาฏิหาริย์ณตอนนั้น แต่เพราะพระแม่มารีเป็นผู้ขอ พระองค์จึงกระทำหนูเข้าใจไหม พระองค์ทรงทำเพราะพระแม่มารีขอให้ช่วยยังไงล่ะ
โอ้ ว้ายเสร็จแล้วอุ้ยกลิ่นหอมจังเลย แต่ว่าเราต้องรอให้มันเย็นลงหน่อย สัก2 ชั่วโมงก็น่าจะพอแล้วละมั้ง
พ่อขอโทษ พ่อทำให้ท่านเปลี่ยนใจไม่ได้ พ่อถูกไล่ออก
ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นเอง คุณเป็นพนักงานที่ดีมาตลอดนี่คะ
ใช่ครับ อีกไม่นานพ่อก็ต้องได้งานใหม่อะ
คุณรู้ใช่ไหม เราอาจต้องย้ายออกจากที่นี่
ก็ไม่เป็นไรนี่คะคุณ เราเริ่มต้นกันใหม่ที่ไหนก็ได้
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ พวกเราจะไปกับพ่อไม่ว่าที่ไหนขอให้บอกมาได้เลย
พ่อมีครอบครัวที่ดีที่สุดเลย
คุณก็เป็นผู้นำครอบครัวที่ดีที่สุดเช่นกันค่ะ มาลองทานเค้กของหนูสิคะ นี่เป็นชิ้นที่ดีที่สุดเท่าที่หนูเคยทำมาเลย
จริงๆเหรอจ๊ะ แต่ลูกเก่งเรื่องเค้กอยู่แล้วนี่นา
แต่ว่าอันนี้พิเศษกว่าอันอื่นๆมากเลยค่ะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้นจ๊ะลูก
เค้กของหนู มีคนกินเค้กของหนูไปแล้ว
นั่นอะไรน่ะ
เฮ้ย ฝีมือฟิลิปแน่ๆเลยหนูรู้
นี่เองเป็นที่มาของเสียงแปลกๆจากห้องฟิลิปนะ
เฮ้ย ทำยังไงดีล่ะคะ เราไม่มีของหวานแล้ว แย่ที่สุดเลย อาหารมื้อนี้ต้องล่ม เป็นความผิดของฟิลิปคนเดียวเลย ถ้าหนูเจอพี่แล้วก็หนูจะเอาให้พี่ดู
พอได้แล้วลูก เดี๋ยวเราค่อยกลับมาจัดการกับเจ้าเป็ดนี่นะ ตอนนี้เราต้องหาทางแก้ปัญหาก่อนนะจ๊ะ
ฮัลโหล อ๋อ สวัสดีค่ะ อ๋อ จะถามว่ามีช็อกโกแลตคัพเค้กบ้างใช่ไหมคะ มีค่ะ วันนี้ฉันทำเอาไว้เยอะแยะเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันจะให้มานูเอลเอาไปให้ถาดหนึ่งนะคะ ยินดีค่ะ ขอให้ทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมจ๊ะ ทุกอย่างเรียบร้อย เรามีของหวานแล้ว
ค่ะ แต่ยังไงฟิลิปก็เป็นคนผิดน่ะ
นี่เป็นอาหารมื้อพิเศษมาก ขอบคุณมากนะครับที่เชิญผมมา คุณรู้ไหมครับว่าไม่มีใครเคยชวนผมมาทานอาหารอย่างนี้เลย พวกเขาคงคิดว่าผมเป็นยักษ์หรืออะไรพวกนั้นนะครับ ที่จริงแล้วผมมีเรื่องอยากคุยกับท่านนิดหน่อยนะครับ มาเรื่องธุรกิจจนได้ คุณอยากขอให้ผมช่วยเรื่องเงินทำนองนั้นใช่ไหมล่ะฮะ <laughs> ผมแค่ล้อเล่นนะครับ ผมพร้อมแล้วครับ ว่าแต่ว่าเกี่ยวกับอะไรเหรอ ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจตัวใหม่ ผมรอฟังอยู่นะครับ ก็ไม่เชิงหรอกครับ แต่อาจจะไม่ใช่แบบที่คุณคิดก็ได้ ผมอยากขอรับเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้ที่ฟิลิปปินส์นะครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คุณถึงได้ชวนผมมาร่วมโต๊ะอาหาร ผมน่าจะรู้นะ ว่าคุณอยากได้เงินของผมเหมือนคนอื่นๆในเมืองนี้น่ะ โอ้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ พวกเราแค่อยากชวนคุณมาทานอาหารด้วยกันจริงๆนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยหากผมทำให้คุณไม่พอใจ ผมแค่อยากให้เราได้ทำสิ่งดีๆร่วมกัน เงินนั้นไม่ใช่เพื่อตัวผม คุณน่าจะเข้าใจว่าคนอย่างผมก็ไม่ชอบคุยเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจถึงแม้คุณจะไม่บริจาค แต่ฉันอยากให้คุณได้ลองคัพเค้กพวกนี้สักชิ้นหนึ่ง รับรองว่าไม่มีที่ไหนเหมือน
นี่เป็นคัพเค้กที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยทานมาเลยนะครับเนี่ย ผมขอชื่นชมจากใจจริง คุณทำได้อร่อยมากๆเลยครับ
ไม่ใช่ค่ะ ฉันไม่ได้ทำนะ คนทำคือภรรยาของผู้จัดการฝ่ายขายโรงงานของคุณเองนะคะ
ภรรยาของพนักงานที่ผมเพิ่งไล่ออกอะนะ เธอน่าจะทำเงินได้จากขนมนี่มากโขทีเดียวนะ นี่ผมบริจาคให้กับโรงเรียนที่ฟิลิปปินส์ละกันนะครับ โอ้ และนี่ให้กับคนทำคัพเค้กอันนี้
โอ้
ฝากบอกเธอด้วยว่าผมอยากขอซื้อสูตรทำขนม จากนี้ไปโรงงานคุกกี้ก็จะกลายเป็นโรงงานช็อกโกแลตคัพเค้กอ๋อแล้วฝากบอกผู้จัดการฝ่ายขายของผมด้วยว่าผมอยากเจอเขาพรุ่งนี้เช้าในห้องทำงานของผม ให้เขาทำงานปกติ เขาเคยบอกผมให้ออกสินค้าใหม่ๆ ที่จริงเขาก็พูดถูกนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ใช่ค่ะ น่าทึ่งที่สุด เราต้องขอบคุณพระเจ้า และนักบุญคาร่าที่ช่วยเรา และที่แม่อยากจะบอกคืออาหารกลางวันพรุ่งนี้มีเป็ดย่าง จานนี้ต้องขอบคุณฟิลิป
โอ๊ยไม่นะ ได้โปรดอย่านะแม่
งั้นก็เอาเจ้าเป็ดนั่นออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
แต่แม่ฮะ
ลูกได้ยินที่น้องพูดแล้วนะ เจ้าเป็ดนั่นทำเรื่องยุ่งมากแล้วนะ ฉันไม่อยากเห็นมันอีกแล้วล่ะ
พ่อครับ ช่วยพูดกับแม่ให้ผมเลี้ยงเป็ดนั่นหน่อยสิครับนะครับ
ลูกอยากให้พ่อช่วยพูดกับแม่อย่างนั้นเหรอทำไมล่ะในเมื่อลูกก็ขอแม่เองได้นี่
ก็ใช่อะแต่ว่าแม่ฟังพ่อมากกว่า
นี่มันคุ้นๆอยู่นะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันสิคะ บางทีนักบุญคาร่าน่าจะตอบเราได้
อ๋อใช่ละ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว นี่มันเรื่องการสวดขอพระเจ้าผ่านทางผู้ศักดิ์สิทธิ์แทนเรา
พ่อดีใจที่ลูกเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะ
ครับ แต่แม่ครับ แล้วเป็ดผมอะครับ
ก็ได้จ้ะลูกจะเลี้ยงเป็ดนั่นก็ได้ แต่ต้องให้มันนอนในสวนนะจ๊ะ เข้าใจไหม
เย้ <laughs>
ขอบคุณนักบุญคาร่าที่ช่วยอ้อนวอนพระเจ้าแทนพวกเรา
ขอบพระคุณพระเจ้าที่แสดงปาฏิหาริย์อีกครั้งผ่านทางการอ้อนวอนของนักบุญคลาร่าในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ที่เต็มไปด้วยผู้คนที่รักพระองค์อาเมน
อาเมน